ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง 598พารวยนะครับมื้อนี้นะครับแอดจะพาเข้าไปกราบนมัสการท่านพระครูแล้วก็ขอตัวเลขขอโชคจากน้องแมวกันนะครับ ซึ่งท่านพระครูเพิ่นบอกว่าในงวดที่ผ่านมานะครับน้องแมวเพิ่นให้โชค คือ ให้โชคเข้าตรงๆนะครับ แล้วงวดนี้ น้องแมวได้ให้โชคกับท่านพระครูไว้โตใดกะ มาเข้าไปเบิ้งพร้อมๆกันครับ เข้าไปชมน้องแมวกันนะครับ เพิ่นให้ตัวใดกับ ท่านพระครูในงวดนี้นะครับ เอา มาเข้าไปพร้อมๆกันครับ FC ทุกท่านครับ เอางวดนี้ นะครับงวดก่อนนะครับ ดอกหวานนั่นออกดอกเดียวนะครับ ก็ได้โชคซ้ำนั่นนะครับงวดนี้ออกหลายดอกนะครับต้นนี้ต้นเดียวออกดอกคู่นะครับ
แม่นบ่ อืม
น่าจะมีโชคใหญ่อีกแล้วครับเด้อ
เขาเอิ้นอิหยังสีเงินหนาบ่
นี่ครับ ออกดอกคู่หนึ่งเลยครับต้นเดียวออกดอกคู่หนึ่ง ไม่แน่นะครับ อาจจะเข้าบนเข้าล่างเลยก็ได้นะครับ สำหรับวานนี้ เอาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เอามาเข้าไป กราบนมัสการท่านพระครูพร้อมๆกันครับ FC ทุกท่านครับ ครับกราบนมัสการครับท่านพระครูครับ
อ้าวสาธุสาธุ
ครับผมเอ้าว่าจังไดก็ครับอัน น้องแมวให้โชคแล้วบ่ครับงวดนี้
ให้แล้วม้วนหนึ่งหันกะ ได้2 4เนาะมีอย่าไป4
ครับผม
2 จับ
ครับเป็นตัวกลับนะครับน้องแมวจับให้เป็นตัวกลับเนาะครับ
แม่นอยู่แล้วเราก็จับมา3ตัวละ จับมา 3 ตัวแล้วได้เป็นนั้น9
ครับผม
9 2 4 9จับมาม้วนหนึ่งหัน
ครับผม 249
น้องแมว แม่นโอ้จับแม่นอยู่
249 942น่าจะกลับเป็น6เนาะครับเนาะ
แมวที่ แม่น
เอา3ตัวเลยแล้วครับ
โอ้ยอย่าขอ3ตัวตูด
ครับผมถ้าเป็น6
9กับ 6 ตัวเดียวกันนี่เนาะ <laughs> งวดนี้ก็จับอีกแล้วงวด
แม่นครับ ครับผม
นี้ก็จับอีกแล้วแต่ว่า เร็วมันเฮ็ดเร็วโพด มันเฮ็ดเร็วโพด น้องแมวเฮาก็ได้ แต่ว่าก็โอ้มีแต่ตัว นั่นอยู่
โอ้แมวนะครับ
บ่เต็มจอว่ะ เอ้เนาะสิเต็มจอให้เนาะ กดถ่ายจังซี่ได้บ่
ได้ครับผม
น้องไปทางใด
จับบ่ทันออกไปแล้วสองอันแล้วไม่เจิด ไม่เจิดเอาไปเลยแล้วสองอันแล้วกล้องจับบ่ทันเลย
เห็นเบิดบ่เห็นบ่เห็นเขาจอบ่น่ะ
เขาอยู่แต่ว่าบ่ชัดครับได้ยินแต่เสียง
เขาชัดบ่
เบิ่งเด้อครับแมวน้อยจับเลข งวดนี้อ่านถือเด้อครับ งวดนี้อ่านถือ ตั้งดาวจับไปพ่อมาตั้งดาว เอาตั้งดาวเดี๋ยวพอเบิ่งตัวนี้ก่อน
โอ้ซื้อเพิ่นนี่ซื้อต่างดาวแม่นบ่ครับ
ซื้อต่างดาว
อ๋อครับผม
เดี๋ยว
น้องแมวน้องต่างด้าวนะครับ
น้องแมวต่างดาว
ครับผม
คือนี่หัวปูปูหูตึงตึง
<laughs>
<laughs> หัวใหญ่ๆ
ครับผม
0
เร็วเร็วเขาเฮ็ดเร็วงวด
ได้8วัน
ถือขันเข้าไปญาติข้ามือเลย
ครับผม
แมวญาติโยมออกมาปล่อยวัด
ตั้งกล้องว่าท่าน
008 นะครับ
<laughs> หกก็ได้ศูนย์
คุณครับเอาไปเรียนที่หุ่นครับผมไปเรียนที่หุ่น
นี่ดิ นี่น้องแมว
086บ่ครับ
ได้ 0 ได้ 8
087กับ 086 กับ09
087
โอ้ 87จะลืมเด้อว่าทามันเอาขึ้นเนาะนึงหันมันผมได้ 87ที่ตัวที่สองฝันเนาะ
มามันไม่รู้ละเฮ้ ครับแม่หน่อยจับเลขแล้วจับเลขแล้วครับ
ครับผม
นี่บรรดาแมวมาให้เอาขึ้น
ละ
ครับ
ได้0ได้8ละโอ้ยก็ไปเรียนครับเห็นไหม ได้0ได้8อ่ะให้พ่อเร็วไม่พ่อเร็ว ไม่พ่อไม่พ่อเร็ว
แต่ว่าก็จะเห็นว่าชัดเจนเนาะครับเนาะเอาฟังเสียงเอานะครับ FC ทุกท่านครับ
ไม่พ่อดูไม่พ่อดู ได้ไหนไม่พ่อดูมา
มันคือบ่เต็มจอโทรศัพท์ผม
อ่อนไหมอ่อนไหมบัดอ่อนไหมเร็วอ่อนไหมอ่อนไหมฮึบเนี่ยเห็นไหม เรียนอ่อนไหมลูกเรียนอ่อนไหม อ่อนไหมอ่อนไหมเอออ่อนไหม
อาจจะเห็นว่าชัดเจนปานใดนะครับที่ท่านพระครูเพิ่นไทยไว้เนาะครับเนาะ
เชียร์เหรียญนะครับอ่อนไหมอ่อนไหมลูกอ่อนไหม ฮึบฮึบ อ่อนไหมออกมาลูกออกมาบัดออกมา
นี่ครับ น้องต่างด้าวนะครับ
ฮึบเออออกมาแล้วครับออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาแล้วครับอันที่หนึ่ง ได้เกต อ้าว ครับบัดนี้ เอาอีกสองชุดครับอีกสองชุดอ้าว
ครับผม
ได้8 นี่เลย มาครับอ่ะได้8ได้8ดีลูกหลานได้8
แมวต่างดาวครับไอติม
ได้ 8อ่ะเอาอีกลูกหลานเอาอีกเอาอีกพ่อกันวะ ฮึบเอาเลยเอาเลยเร็ว เอาลูกเอาตั้งดาวเขามาตั้งดาววันนี้จับไปพ่อเร็ว เอาอีกสองอันลูกเอาอีกสองอันพ่อเลยเร็ว เอาอีกสองอันฮึบ ฮึบ อันนี้พ่อ อันนี้ปากกา เอานี่ ลานี่ตั้งดาว ตั้งดาวตั้งดาว ตั้งดาวนะ ลูกหลานลูกหลานมาออกอีกสองอันเร็วฮึบ ฮึบมาแล้วครับมาแล้วเอาละเอาอีกแล้วครับ เอาอีกเลยครับเอาอีกเลยเด้อ เอาอีกแล้วครับ ออกมาแล้วนี่เดี๋ยวพอจับ ได้ศูนย์ห่วย นี่นี่แต่ศูนย์เนี่ยลูกเอา
0กับ8นี่มาซ้ำกันนะครับ
แม่งวะเนี่ย ได้ศูนย์ เอา ได้หก อ๋อ พ่อก่อนนะครับ เขาเรียนสองอันนั้นโอ้เต้นเนาะเต้นดองนะครับเนาะ เอาเด้อครับว่าเอา พอแล้วลูกนี่นี่พ่อบ่แหวออก หลายแล้วโอ้จับง่ายครับมือนี่จับง่าย
ภาพอาจจะบ่ชัดเจนนะครับ FC ทุกท่านครับเอาเสียงเอาเนาะครับเนาะ
บ่ได้บอก
อืม
เอา
ครูคนไทยคลิปไว้นะครับ
ตั้งดาวพ่อเราบ่ตั้งดาว
มันต้องมีไฟฟ้าอยู่ในห้องครัว
ครับผมดูในความมืดนะจักหน่อยก็เลยบ่ชัดเจนนะครับ
เอาเดี๋ยวครับมายังนี่หยุดทำไมพ่อโอ้ตัวนี้มาให้เลย
ก็เป็นเสียงเอานะครับ
ตัวนี้มาให้เลย
อีกแล้ว
เอาแล้วเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนว่าเอาสองตัวว่าเอาสองตัว
น้องเหมียว น้องพ้อยบ่
ได้ศูนย์คือเขาเอาได้ศูนย์หลายถึงมือนี่
<laughs>
ได้ศูนย์คือเก่า
ไป
ได้ศูนย์
อืม
ได้ศูนย์คือเก่า ไม่พอแล้วไม่พอพูดไปเรียนอยู่คุณน่ะ
<laughs>
ไม่พอแล้วไม่พอ ตั้งดาวพ่อแล้วหลายแล้ว โอ้ตั้งดาวเรียนแล้วขนาดคุณ มันเด้อครับตัวนึงก่อนนั้นบ่แนวมาเปิดนะเขาบ่ให้เขาเรียนซะก่อนครับคุณ เออ เอาแล้วนะครับวันนี้นะฮะพ่อจะเปิดเอาไหม เปิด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 
อืม
ไม่เจิด ได้เก้าตัวสุดท้ายได้เก้า
<laughs>
อ๋อ
อืม
บ่แน่บ่แน่บ่แน่
อืม เบิดแล้วบาดนี้
ครับ ก็สรุปได้ตัวใดแท้ๆบัดนี้ครับ
เออ นี่แล้ว นี่แมวจับ
แนวจับได้
อืม อืม
087
อืม
086แล้วก็ 09เนาะครับ
อืม อืมเด็กแมวหน่อยเฮาแมวหน่อยให้โชค
แมวน้อยน้องต่างด้าวนะครับ
อืมตืมมึงเลขทูบรู้ทูบตัวไหนอัน
โอ้ทางด้านนี้นะครับเป็น
<laughs>
เลขทูบนะครับแม่บัวเอามาจุดนะครับเป็นเลข
แม่บัวฟันแม่นจุดไว้
แม่บัวฟันแม่นเอา
เลขทูบบวกเลขแมวเอา
ครับได้ออกมาจาก ไหโบราณนะครับ
ตัวไหนพ่อ
เลขทูบมีผู้เพิ่นเอาไว้ในไหโบราณเพิ่นเอามา จุดนะครับแม่บัวโอ้ย733มาอีกแล้วครับ3773
อ้าวมันเป็นตัวอยู่ในเงินนี่บ่
อยู่ในเงินกับ3แล้วอยู่ในเลขนั่นกับ37นะครับ
เด้อ โอ้
733
ทูบ 733อืม
37 อยู่ ดูเลขนี้37
อืมเนี่ย
37นี่ครับที่ผมเห็น37กับ97เท่านั้นครับ
อืม
733นะครับ มาตรงกันกับที่แอดเห็นอยู่ในเหล็กที่อยู่ในไหโบราณนี่นะครับ
แมน
เหล็กที่เพิ่นเอามาถวายท่านพระครูนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ออกจากไหนี่ไป แต่ว่าได้เอามาถวายท่านพระครูแล้ว แอดมาเบิ่งนะครับน่าเสียดายนะครับ เป็น42ถ้ามาแต่ก่อนหน้านั้นเขาเป๊ะเลยนะครับ แต่ว่าส่วนที่เหลือนะครับ
แมน
ในงวดนี้แอดเห็นเป็น37แล้วก็97นะครับเด้อ37กับ97นะครับ เพราะว่ามาตรงกันกับเลขธูปพอดีนะครับ เลขธูปมีผู้เอาไว้ในไหโบราณนี่นะครับ แม่บัวก็เลยขอกับท่านพระครูมาจุดนะครับ
อืม
9 733นะครับ ตัดออกมา2ตัวก็คือ37นะครับ3773มาตรงกันกับที่เห็นอยู่ในเหล็กนะครับ
อืม
เป็นเหล็ก อยู่ในไหโบราณนะครับ
อืม
37 97นะครับ นี่นะครับเลขธูป
อืม
733นะครับ ส่วนทั้งในด้านเหล็กนั่นนะครับเป็นเหล็กแต่เก่าแต่ก่อนแล้วเหรอครับ
อืม ไม่ได้หาย
บ่รู้ว่าตั้งแต่สมัยใดนะครับแอดเห็น
อืม
ส่วนทั้งด้านนี้นะครับเป็นเห็นเป็น97นะครับ เห็นเป็น97เอาคือลบแล้ววัน ลบแล้วนะครับ
มันจนสิขึ้นไม่หรอ
แต่เราแบกเห็นเป็น97กับ37นะครับ นี่ครับ7ยังเห็นชัดเจน
อืม ไม่นวลมาก
37 7เห็นชัดเจนนะครับ นี่เล็กเก่านะครับ
อืม
เอากับขอกลับ ขอบพระคุณท่านพระครูหลายๆนะครับ ที่แบ่งปันให้แก่ญาติแก่โยมนะครับเนาะแบ่งปันตัวเลขแนวทาง
อ่าสาธุสาธุ อืม
ให้แก่ญาติแก่โยมนะครับ ขอบพระคุณครับ
สาธุสาธ
กับนมัสการครับผม
ุ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะขออำลาไปจากพี่จากน้องไว้เพียงแค่นี้เนาะครับเนาะก็ตามต่อกันในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์สดหน้านะครับ รอแม่ไรน้องบัวจะทำพิธี อยู่ที่วัดป่าดงนาเพื่อนนะครับ ขอโชคกับปู่ โสมเฝ้าทรัพย์แล้วก็ ยาอามอนต่อไปนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับ ชมดอกไม้งามๆนะครับ ดอกไม้ มงคลของพระอาจารย์ออกดอก เต็มเลยครับ นี่ครับยังนี่ โอ้ตัวนี้ยิ่งออกสามตัวเอาสามดอกเลยนะครับ นี่ครับไม่แน่นะครับงวดนี้อาจจะเข้าสามตัวบนสองตัวล่างนะครับ ซึ่งในงวดที่ผ่านมาเข้าสองตัวบนล่างนะครับสำหรับอยู่ที่วัดป่าดุงนะเพื่อนแห่งนี้เนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีทุกทุกท่านครับผม